ผมสวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กนะครับวันนี้จะพามาขูดเลขคัสซีครับนี่คือเลขคัสซีของ d-max ครับ isuzu d-max ก็จะอยู่ตรงช่วงกลางครับผมฝั่งขวานะครับฝั่งที่นั่งคนขับครับผม นี่ครับผมแล้วก็ ใช้ตัวนี้ลอกแล้วก็ขูดเลขได้เลยครับผม ครับผมใช้ตัวนี้นะครับกระดาษลอกเลขครับผมแปะไปแล้วครับผม แล้วก็จะใช้ดินสอครับผม เป็นดินสอ 6B นะครับขูดออกมาก็จะได้แบบนี้ครับผม นี้ก็ได้ออกมาแล้วครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับกับเคล็ดลับดีๆนิดๆวันเล็กๆน้อยๆจากช่างบิ๊กนะครับ ในการขูดเลขคัสซีครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube Big Zucker นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ